ก่อน เป็นของเล่น
โอ้กลางคืน
โอ้กลางแคงกลางแคงมาละ
คืนอะไรอ่ะ
มามามา
คืนอะไรอ่ะ
คืออะไรไม่รู้
คืนซอม
ดังใน Discord อะ เชี่ย
เวอร์เวอร์เวอร์
คือถ้าเกิดมีใครตะโกนดังๆตอนนี้นะ
ในเมียเดี๋ยว ในเมียซื้ออะไรไปดี
ควาย
ไหวกับนิโคลาเทสลาไหมไอหมดในแม่
ไหว แค่อย่าไปอยู่ใกล้มัน
โอ้
นั่นเองเหรอเพื่อนทำไมมันง่ายจัง
ปัน
ทำไมมันอีซัดได้ขนาดนั้น แบบไหนก็เหอะไป ไอเปอร์เข้ามา
อ่ะ
อยู่นั่นไปไปไปโอเคดีมันติดฐานพอดีเอ้า เว้ย ทุกคนแม่งซื้อสองเอ้า
เอาละครับผมก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมในวันนี้เรามาเจอกันในเกม Dead Rail กันนะครับ ซึ่งเกมเกมนี้นะครับผมจะคล้ายๆกับ Dusty Drift นะครับผมแต่มันไม่เหมือนกันนิดนึงก็คือทางนั้นขับรถแต่ทางนี้ขึ้นจักรยานแฮ่อาหยอกเล่นหยอกเล่นก็อย่างที่เห็นเลยครับรถไฟปุ้นปรูนั่นเองและในวันนี้นะครับผมพวกเราสามคนเนี่ยจะมาจบเกมเกมนี้ด้วยกันในการเดินทางให้ครบ แปดหมื่น เมตรนั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็ลืมบอกไปนะครับว่าพวกเรานั้นมีนามว่าอะไร ผมจะเริ่มจากคนแรกจูเนียร์ซึ่งเขาทำ YouTube เหมือนผม ส่วนอีกคนชื่อเปปเปอร์ก็ตามชื่อมันในเกมเลย และกับผมโคคุโร่ที่จะมาร่วมเดินทางกับสองหนอนี้ ซึ่งพวกเราจะไปถึงจุดหมายกันได้หรือเปล่า หรือจะกลายเป็นผักเลยยอมแพ้ไป พวกเราก็ไม่ทราบ งั้นเราไปลุยกันด้วยกันเลยครับใน Dead Rail
มันตีครั้งเดียวตายไงปัญหาว่า
อ่ะ
มันอะ
เอ้ยทำไมกูไม่เอาอาหารรูเลอร์มาวะ
Open แล้วคือประเด็นคือกล่องอะไรเยอะแยะเลยวะนะ Open อีกที
โอเคครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับผมในตอนนี้ผมจะสวมบทบาทเป็นผู้บรรยายเหตุการณ์สำหรับสามหนอที่กำลังเดินทาง
ไม่รู้ไม่รู้
ซึ่งในหมื่นเมตรแรกก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่พวกผมก็แค่เก็บของและสร้างที่กันบังไว้
ถึง แค่ของเล่น น่าจะ เอ๊ะกูว่ากูไปซื้อก่อนนะ มันมาไงนะ
พอเสร็จกิจทุกอย่างแล้วก็เริ่มออกเดินทางกัน
เว้ย
ซึ่งสถานที่แรกที่เราเจอนั้นก็คือบ้านสีฟ้าหลังนี้นั่นเอง แต่ภายในมันก็ ใช่ครับมีแค่ซอมบี้แล้วก็เพื่อนผมหนังสือแล้วก็อะไรก็ไม่รู้ หลังจากนั้นผมก็ออกมาจากบ้านหลังนี้ เพื่อที่จะเอาป้ายประกาศจับมาติดไว้ละห้างรถไฟ เพื่อจะมีชายคนนั้นเดินผ่านมาแวบๆหน่อยนะ หลังจากสำรวจบ้านสีฟ้าตรงนี้เสร็จแล้วผมก็เดินทางต่อไป จนไปเจอบ้านอีกหลังหนึ่งซึ่งแน่นอนพวกเราก็แวะเช่นเดิม ซึ่งผมก็ไม่ได้เข้าไปเอาอะไรหรอกนะ เพราะมันไม่มีอะไร ผมเลยเก็บซอมบี้ที่อยู่หน้าบ้านมาแทน ซึ่งดูเหมือนผมจะดีใจมากเลยที่ได้ซอมบี้ตัวนี้มา เพราะผมนั้นเอามาติดไว้เป็นของเล่นยังไงล่ะ
ได้หรือเปล่า เป็นของเล่น
โอ้กลางคืน
โอ้กลางแข้งกลางแข้งมาละมา
คืออะไรอะ
หลังจากพระอาทิตย์ตกพวกเราก็ทำการเดินทางออกจากบ้านหลังนั้นทันที แต่ผ่านไปสักพักพวกเราก็เจอหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ดูน่าสนใจมากๆเลยแน่นอนก็ไม่พ้นพวกเราอยู่แล้ว
เดี๋ยวรอให้เช้า ทิ้งไปละ
พวกเราก็ได้ไปเคลียร์ซอมบี้เคลียร์ของแล้วก็เปิดเซฟแล้วก็ออกมาอ๋อลืมบอกไปอีกอย่างพวกเราเจอหมาป่ากล้ามโตด้วยนะแต่เราก็กำจัดมันได้แล้วก็โดนลากเรียบร้อยหลังจากนั้นก็ไม่เจออะไรแล้วครับเลยขยับรถไฟมาที่จุดพักพิงเพื่อนำของต่างๆที่เราเก็บมาได้ไปขายและหากำไรมาอัปเกรดตนเองและก็ช็อปแหลก
ทานเอาไปสักไม่ไม่ไม่
อันนี้
แต่ช็อปได้ไม่นานเงินก็หมดหลังจากรับรู้ความจนแล้วพวกเราสามคนก็ได้มุ่งหน้าเดินทางต่อไปเพื่อนำของที่เราหามาได้มาขายและเพื่ออัปเกรดตนเอง ระหว่างเดินทางพวกผมก็ได้พบกับกลุ่มโจรลึกลับที่อยู่กลางทะเลทรายที่กำลังเอาปืนไล่เราแต่เนื่องด้วยจิตวิญญาณผู้กล้าพวกเราก็รอดพ้นมันออกมาได้แล้วก็เจอหมู่บ้านด้วยวู้แต่น่าเสียดายมันคือหมู่บ้านร้างเลยไม่ค่อยมีซอมบี้เท่าไหร่และในระหว่างที่ผมกำลังเก็บของอยู่นั้นจู่ๆฟ้าก็มืดสนิทพวกผมสามคนเลยรีบไปหลบที่บ้านหลังเดียวกันและรอจนกว่าพระอาทิตย์จะขึ้นเพราะเนื่องจากคืนนี้เป็นคืนที่อันตรายมาก
ผมต่างคนมีอาวุธเป็นของตัวเองเว้ยอันนั้นปืนลูกซองอันนี้ขวานอันนี้ pickaxe ขึ้นสนิม
ลูกซองเหรอเนี่ย
กันลูกซองมา
ไรเฟิล
<laughs> ไรเฟิลที่เป็นลูกซอง
ทำไมมันเป็นเสียงเพลง คาร์บอยวะ
อ้าว
เออว่ะ
พอคาวบอยมา กูไม่รู้บอก
เฮ้ยมึงโดนเม็ดเดียวร่วงนะ
อย่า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  ใจเย็น
ไม่มีอ่ะ เอ๊ะเดี๋ยวนะกูมีอันนี้อยู่นี่ว่า
มันมาแล้วมันมาแล้ว
จู่ๆเพื่อนผมก็เจออะไรสักอย่างที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันวิ่งเตลิดเถิดเทิงเข้าไปในบ้านด้วยกัน
มาดีหลัง
เดี๋ยววะ
ไอ้เหี้ยหน้ากูเลย
เฮ้ย
อุ้ยมาแล้วหลัง คิดออก โอ้มันมาดี
อยู่ไหนวะไอ้เหี้ยกูไม่รู้เรื่องเหี้ยเลยตอนเนี้ย งง
โอ้มันมาได้ไงเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวมันเล็กจังอ่ะ
มีอะไรทิ้ง กันไหมวะ
ทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกู นี่กู
เสียงเพลงคาร์บอยเฉย
กูมีของนี่ทอส กันไว้นี่ไปขี่ค้างเลย
ระหว่างที่พวกเรานั้นกำลังพักผ่อนหย่อนใจกันอยู่นั้นก็มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นจนทำให้คนในทีมเราคนหนึ่งต้องตาย
มาแล้ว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 
โอ้โห
โอ้
อุ้ยเหี้ย
ครั้งเดียว
ไอ้เหี้ยตายตาย
เฮ้ยมีตัวมีตัว เออแต่มันติดมัน
เอ้ย
ยาเออโอเค
อย่าอย่าอย่าออกไปอย่าออกไป
โอเคได้
เอ๊ะ เดี๋ยวกูฟังในในเพจ
แล้วของกูตกเต็มเลย
ตกตึมเลยอ่ะเดี๋ยวมึงแบนไหม
อย่า
ไม่เป็นไร
อย่า
ตายปะ
มันไม่มันไม่จัดการกูหรอก
เอ้ย เอ้ย
กูบอกแล้วว่า ตายยัง
ไม่รู้
เช้าแล้วเช้าแล้ว
เช้าแล้วเหรอ
อู้
กูไม่มีอะไรเลย
เอาแดนแบนเอจมึงอะ
เอา
ใช่ครับ คนที่ตุยก่อนคนแรกเลยเนี่ย ก็คือจูเนียร์นั่นเองครับ โอ้โหยตอนแรกก็นึกว่าเขาจะตายเป็นคนสุดท้ายซะอีกจะตายตายก่อนเพื่อนเลยน่าน่าน่าเราเข้าใจนะอยากเป็นคนเสียสละสินะ อืมทำดีมากเพื่อน หลังจากผ่านคืนแย่ๆมาได้พอเราก็ทำการชุบชีวิตเพื่อนคนนี้ เจอบั๊กส้นตีนเพื่อนต้อง reset ถึงจะนำตัวมันออกมาได้ แล้วก็นำเพื่อนไปพักผ่อนที่ราวเหล็กของรถไฟ ดูหน้าตาแล้วน่าจะสบายมากเลยนั่นน่ะ ควาย
เจอไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย น่ากลัวว่ะแม่งเหมือนมีตัวอะไรวะมันเกาะอยู่ตรงรถไฟกูอะ เกาะอยู่ไหม
ก็ที
หลังจากขำเพื่อนได้ไม่นานก็เจอหมู่บ้านเข้าให้ แต่ครั้งนี้พวกเราจะไม่ลงเพราะเนื่องจากขาดตัวตึงไปแล้ว เลยมุ่งหน้าต่อไปโดยไม่ใยดี หลังจากมาถึงที่พักผมและเปปเปอร์ก็ได้นำโจเนียไปหาด็อกเตอร์เพื่อรักษาแผลในใจให้ชุ่มชื้นอีกครั้ง หลังจากคืนของต่างๆให้เพื่อนเหมือนธรรมชาติจะไม่ค่อยชอบนัก เลยทำให้กลางคืนเคลือบคลานเข้ามา แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคอะไรเราก็ขายของซื้อของมาตุนไว้ และก็ออกเดินทาง
และผมก็ขอจบคลิปคลิปนี้เพียงแค่ สองหมื่น เมตรเท่านั้นก่อนนะครับ เพราะกว่าคลิปนี้จะลงก็คงอีกนาน ก็ขอเอาไปต่อ อี พี หน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกด sub กดไลค์กดแชร์กดอะไรทั้งหมดเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ see you again next time baby.